วันแม่ปีนี้ขิมบอกรักแม่ด้วยครีมลดฝ้าตัวดังในวสันต์ก่อนหน้านี้คุณแม่มีปัญหาฝ้าหน้าหมองคล้ำรวมไปถึงจุดด่างดำต่างๆ
ผิว
แต่โชคดีที่ขิมไปเจอครีมหน้าใสราคาหลักร้อยที่ช่วยชีวิตไว้นี่เลยสิทธิ์ครีมเกลือชมพูเป็นครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำที่ช่วยให้หน้าใสแบรนด์คนไทยตอนนี้เขามีขายทั้งในเซเว่นวสันต์และก็
นิ เขา ตอน
ซี เจ ทั่วประเทศทุกสาขาบอกเลยตัวนี้ปลอดภัยไว้ใจได้เลยแม่ขิมใช้มาเข้ากระปุกที่
บอก คุณ
สาม สี่ ห้า แล้วค่ะทุกคน เพราะเขามีสารสกัดจากเกลือชมพูที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลง มีวิตามิน บี สาม ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสไฮยาลูรอนที่เติมผิวให้นุ่มชุ่มชื้น
ไ
และสารสกัดอื่นๆที่อัดแน่นมาเต็มกระปุก ตัวนี้คุณแม่ใช้ทาทุกวันจากหน้าที่เริ่มหมองๆก็คือดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติใช้ไปไม่แพ้ไม่แสบทางแบรนด์เขาการันตีไม่มีสารอันตรายแน่นอนหน้าคุณแม่คือดีขึ้นมากราคาเขาแค่กระปุกละ
และ ผิว อยาก
สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง ทั้งถูกทั้งดีหามาให้คุณแม่ลองใช้กันนะคะวันแม่ปีนี้ได้มีหน้าขาวใสไร้จุดด่างดำแบบคุณแม่ของคิมคิมตอนนี้มีโปรโมชั่นออนไลน์
ไป นี้ ตอน
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ถึง ห้ากระปุกหรือหาซื้อที่เซเว่นวัตสัน
และ
ซี เจ ทั่วประเทศได้เลยเพียงกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น